โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น map Roblox ที่มีชื่อว่า ชิ้นแมวไม่ใช่แล้วแปลไทยไปหวาจัดอ่านนี่หว่า Cat Piece นะครับนะก็เป็น map ที่ไม่ได้เปิดใหม่แต่ว่า map ที่นานแล้วนะแต่ว่าคือตอนเปิดแรกๆเนี่ยผลปีศาจเนี่ยมันยังน้อยอยู่ผมก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าริมพันผมก็เลยไม่ได้ทำนะแต่ว่าอันนี้ก็ผลปีศาจก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลปีศาจในเกมนี้กันเอ้ยเซอร์วีฟรีเหรอ นี่เลยใช้เลยเอาละนะครับ ซึ่งไอจุดสุ่มผลก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะกล่อง <laughs> โอเคก็ตรงนี้จุดสุ่มผลนะครับ ก็ใช้ตังค์แค่แบบ35,000ก็ถือว่าถูกผมเก็บมาประมาณ600,000ก็ น่าจะได้หลายผลอยู่มั้งแต่ว่าคงจะได้ไม่ครบหรอกนะครับ อะไรเนี่ยเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ <laughs> นี่มันคิงเรกับสีอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยผลแสง เปิดมาก็ได้ใส่กินเลย มีทั้งหมด5 skill อุ้ยทำไม UI เขาดูแบบว่ามัน แปลกๆดีอะเจ้าเลยโอเค skill แรกนะครับ skill Z นะครับ กดค้างได้นะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาใหม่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  โอ้โอเคครับ ต่อไป skill X นะครับ กดค้างได้นะ อุ้ย อะไรอะ <laughs> สว่างเฉย ประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill C นะครับ กดค้างได้เหมือนกันนะครับ โอ้ เท่เท่เท่ต่อไป skill V นะครับ นี่ แล้วก็โอ้ย อุ้ย นานจัง ต่อไป skill F นะครับเอ้ย เดี๋ยว map ไม่โหลดเหรอ จะบอกนะว่า ฮ่าฮ่ากูลืมปรับ ปรับเลย เอาอะนะครับนะ ซึ่งผลที่สุ่มได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ ผลไอ้สี่เหลี่ยมเหรียญนี่เยอะที่หายเลยนะ <laughs> ได้เป็นผลที่โคตรเกลือเลยนะ โอเคนะครับ อ่ะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ครบทุกผลเพราะว่าผมไม่มีตังค์สุ่มแล้วนะครับ <laughs> ฟาร์มมาแค่นี้นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าเป็นผลล่องหนนะครับ อีกคลิปไปเลยน้อง กินเลย อ๋อ barrier เหรอหรือว่าล่องหน เฮ้ยผล barrier โอเคนะ skill Z นี่แน่ โอ้ skill X อ๋อเป็นบันได มันต่อได้เออโอ้กระตุกกระตุก เฮ้ย ต่อขึ้นได้ เฮ้ย เจ๋งนี่ว่า ต่อขึ้นไปเลยอ๋อตกไปช่างมันเถอะ เอาไป skill C นะครับ อ๋อ เป็นเสานะ โอเค ต่อไปเลย ผลต่อไปแล้วกันนะ ผลต่อไปเอาเป็นอะไรเดี๋ยวนี่ผลอะไรอ่ะ โอ้อย่างเล็ก ผลอะไรวะเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นควันหรือเปล่า กินเลยแล้วกันนะ ไม่รู้อะไร เอ้ย ควันจริงด้วยนะครับ skill Z กดค้างได้นะ นี่ skill X อะไรอ่ะ โอ้ทุบพื้น skill เอ้ย เมื่อกี้ skill X ดิ บอก F <laughs> พูดผิด นี่ skill F ไอ้อันอะไรไอ้ skill F นะครับ ลิ้นพันอีกแล้ว นี่แน่ ประมาณนี้นะครับ โอเค อ้อย เดี๋ยวออกไม่ได้ ต่อไป อันนี้ barrier ใช่ไหม ใช่ปะวะ ทรงมันเดี๋ยวนะ บาเรียใช่ไหมโอเคมันคือบาเรียนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับน่าเป็นผลที่โคตรจะเกลือคือdrop มาเยอะมากเลยนะ ระเบิดชัวร์ระเบิดจริงๆด้วยนะ <laughs> ผลระเบิดนะ Q Z ปาระเบิดไปนะครับเอ้ยปาระเบิดจริงๆนี่ปาระเบิดแบบระเบิดเลยอ่ะเดี๋ยวนี่ปาแบบระเบิดจริงๆอ่ะ ปาไป <laughs> โอเคไป Q X นะครับ อ๋อระเบิดตัวโอเค ต่อไปเป็นผลหัวใจ ผล love ชัวร์นี้นะครับ ดูจากโมเดลก็น่ารู้นะ มีกี่ skill เนี่ย2 skill นะครับ Z นี่ไง เฮ้ยแรง QF เฮ้ย อ๋อไม่ตาย <laughs> เฮ้ยแต่ Q Z นี่ค่อนข้างจะแรงเลยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ผลแสงไปแล้วนะครับ ไอ้ผลนี่ผลอะไรวะเนี่ย คล้ายๆผล อ๋ออะไรอ่ะโกมูเหรอ เฮ้ยสีแดง ว่าแดงเอ้ยลูฟี่ ผลลูฟีด ผลลูฟีดอ๋อต่อยไม่โดน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ลูฟีดนี่ไงผลลูฟีดผลลูฟีดนี่ถ้าต่อยโคตรเท่เอ้ยถ้าต่อยเหมือนในนี้เลยเหมือนไอตัวในอะไรวะไอบากี้อ่ะเออถ้าต่อยแบบบากี้ไอตัวน่ะไอตัวอะไรวะไอเป็นนักโทษอ่ะเอออย่างนั้นเลยเฮ้ยตัวไม่ใช่เลยใช่เลยคือใช่เลยไปเลยคือ M ไอ X นะครับ ตีนะแล้วก็อะไรคือ F นะครับ เฮ้ย อันนี้เกียร์อะไรอ่ะเกียร์สี่อ่ะ เกียร์สามวะ เออจำไม่ได้ช่างมันเถอะนะครับ โอ้มันผลลูฟีด อะไรอ่ะกระดึบค่อยๆกระดึบโอ้ ถล่ม <laughs> ผลถล่มไอ้นาง อันนี้ซ้ำนะครับ อันนี้เอออันนี้ อ๋อได้ผลหมีนะอันนี้นะ กินเลย โอเค skill แรกนะครับมี2 skill นะ skill Z นี่อุ้ยแรงแรง skill X นะครับ โอ้ยแรงเหมือนกันแรงเหมือนกัน เฮ้ยผลนี้แรงนะเนี่ยพูดถึงเนี่ยทีเดียวตายเลยคือผมไม่ได้เอาผลปีศาจนะทุกคนแต่มันแรงมากเลยนะ หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วอ่ะคือดวงกูสมัยแค่นี้เหรอ โอ้จีไม่เป็นไรนะครับ อะไรคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาต่อนะครับว่ามีผลอะไรบ้างนะจริงๆมันมีผลมังกรด้วยว่าผมสุ่มไม่ได้นะครับคือดวงไม่มีนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรุไอ้น้องรัก